เห็นแต่มือแล้วก็หน้าตัวเองเนี่ยเหี้ยเสียงเกมดังชิบหายเสียงหน้าหล่อชิบดังชิบหาย
กูใส่หมวก ทำไมกูไม่มีไฟฉายกูไม่มีไฟฉายโอเคเริ่ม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 
เริ่ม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 เสียเวลาเยอะแล้ว
ผมจะไม่กด skip เดี๋ยวแม่งกด skip ไปกูเห็นทะลุกำแพง
Yes
ไม่ตกหนักด้วยซ้ำ
ไม่มันจะเห็นเบื้องหลังหมดเลยเว้ยว่า map มันไม่โหลด
อยู่ดีกูเห็นตัวละครขี่โบ๊ทอะ
เออ
เราดู setting ก่อน
โอเค
โอ้ เฮ้ย เราจะเอาไหนไม่หนึ่งรอกูโหลดกัน เรามาเอา Five Nights at Freddy's 1นะครับ
กูยังพูดไม่จบเลยมึงเลือกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
Loading
คุณคือ night guard 2 AM คืนแรก
คืนแรกกูคืนแรก
อเมริกาโอเค
โอ้โห
เกลียดแปลว่ะ
USA,
แต่หลังจากที่คุณมีปัญหา
1993.
เรื่อง
After a long financial struggle,
การเงิน ในสุดคุณก็หา
you finally found a summer job.
งานในช่วง ซัมเมอร์ได้แล้ว Freddy Fazbear Pizzeria
Freddy Fazbear's Pizza,
กำลังมอง หา night guard ยามกลางดึก
looking for night guards to keep the place in order during closing time.
ที่จะมา ดูแล แม้ตามคุณรู้ว่า
However, you soon realize
ไม่ดีเอาไอ้
the company is not only in crippling debt, but also behind a terrible
company กำลัง ไม่ได้แค่ที่แบบ กำลังแบบ ใกล้แบบ
อืม
เอาไอ้คือ
tragedy.
แม่งจะดีมงเฮงละ company อะ
Some people say
มันกำลังจะหายไปแล้ว
the animatronic characters carry the souls of the children who died there.
ไม่ใช่บางคนบอกว่า แม่
Desperate for money,
แล้วโทษการเงิน
you chose to ignore these facts and made your way to the location
เอีย
เดี๋ยวนะ
for your first night.
อันนี้คือ ครั้งแรกที่กูเห็นชุดยามเป็นสีม่วง
ใช่ ดูหน้าชิกาดิ
ไอ้เป็นครั้งแรกกูเห็นชุดยามสีม่วงแล้วเนี่ย
จริง
ตอนในห้องอะไรนะ backstage
Backstage ซึ่งในเกมหลักไม่น่ามี
liquid nitrogen จริงๆแล้วเกมหนักนะนี่แล้วควรมี
เออมันก็ควรมีแต่มันไม่มี
เครื่องปั่นไฟเราควรสำรวจก่อน
อืมใช่
มีมอนิเตอร์มีล็อกเกอร์
มี Pirate Cove แน่นอนแหละ ฟ็อกซี่
Employee only นะของพนักงานเท่านั้น อ๋อก็มานี่หน่อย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 
Pirate สวิตเหรอ อืม
เป็นอะไรวะ
อืม ประตูแม่งก็ฝืดจังเลยวะ
ฟ็อกซี่ วิ่งได้น่ะ ห้องครัว ห้องครัวล็อกต้องหากุญแจไปใกล้ใจเย็นก่อนอย่า ไปเราสำรวจกัน
รถสำรวจของกูไฟ
เราจะได้รู้ทางหนีไล่ไงห้องน้ำคลาสสิก
ห้องน้ำ
คลาสสิกห้องน้ำ
<laughs> ต้องเช็คใช่ไหมต้องเช็คใช่ไหมเพราะทุกเกมมันจะมี
ไอ้กูดาวไม่ชิกะซ่อนเป็นกุญแจอะไรไหนไม่รู้
ซ่อนกุญแจไว้นะครับเค้กอ่ะจะ
เดี๋ยว กูแค่เหยียบเข้าห้องเอง บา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 
บรา โอ้โห
เลยกาเรามายืน ไหนวะ
มึงดูมุมกล้องใน CCTV
โอ้ my god เราแค่ต้องดูชิกะกับบอนนี่ก็พอ
คืนนี้ฟ็อกซี่ไม่น่ามาหรอก
ง่ายๆปะ
เออใช่
ส่วนเฟรดดี้คืน4
Turn on the light โอเค นี่ปิดประตู
เราอย่าดูกล้องเยอะดีกว่าไหมเพราะมันกินพลังงานเท่าที่ดูละ เราสามารถออกนอกห้องได้หรือไหม
<laughs> ออกนอกห้อง
มีเสียงด้วย test ไง test
เทสแล้วมันมีเสียงด้วย
ประสบการณ์เกมหลัก
ประสบการณ์ที่กูเล่น Five Nights 1มา
อ๋อไม่มีเสียง
บอนนี่หายบอนนี่หาย
ดูนั้นดิ วันนี้น่าอยู่ในห้องอันนั้นต่อ เดี๋ยวหายไปไหน
พายแอนสวิตไม่อยู่
โอ้โอ้โอ้ มันอยู่ตรงทางเดินอยู่ตรงทางเดินอยู่ตรงทางเดิน คอยดูอะไรนะที่มันขยับบอกด้วย
ใช่ไหมอะจืบ อื้อหือน่ากลัววะ
ผมปิดขังเลย
ลองรับประสบการณ์ไหมล่ะ ลองรับประสบการณ์เก่าไปเจอกับบอนนี่ไหม
ไม่หรอก
ไม่เอาพลังงาน 76%
วันนี้หาย
บอนนี่หาย มันอยู่ใน
คิดก่อน
เมื่อเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ
ที่ไหน
หายจริง เดิน
วันนี้หายไปไหน
บอนนี่
อ๋ออยู่ห้องน้ำแคม
อยู่ห้องกวด
18 ไม่ต้องอยู่
เปิดประตูเหอะ
ไม่ต้องอยู่ มันเดินตามที่มันต้องการ ตี 3เองดูแต่ดูพลังงานดิ
เฮ้ยเราสามารถเปิดไฟในกล้องได้ลองกดคลิกดูในกล้อง
กด คลิกอะไร อ๋อโอเค ดูละ มองง่ายขึ้นเยอะเลย วันนี้บอนนี่ก็มองบอนนี่มันยืนแล้วก็มองอะไรไม่รู้ตอนนี้
มองไปที่
ชิกะหาย
ชิคเก้นหายเหรอ
ชิกะหาย
ห้องน้ำ ไม่เจอ
ห้องไหนครับ
เช็คห้องครัวเมื่อมีเสียงไหม
ห้องครัวต้องฟังเสียงห้องครัวเท่านั้น แล้วก็หาฮะบอนนี่โอเคเห็นชิกะแล้วชิกะกลาง บอนนี่หาย
บอนนี่หายมี
อยู่ไหน
โถงทางเดิน
โอเคเห็นละ แล้วก็ดูชิกะกูดูบอนนี่โอเคชิกะหาย
ห้องน้ำเฮ้ยชิกะอยู่ห้องน้ำ
โอเค มันก็รู้ว่าปากบอนนี่มันแบบ
ตี 4กับพลังงานนี่ 50%
จับทางลงไง
บอนนี่โอเคยังอยู่
บอนนี่มองอะไรวะ แล้วก็คอยดูชิกะแล้วกัน
โอเค
มันดูตรงกระจก
มาดูตรงกระจกเลย
ชิกะอ๋อย
กะหายอยู่โถงทางเดิน
ไหนวะ
ไอ้จืบ เอาหาย เฮ้ยโถงทางเดิน
วันนี้ไปยัง
เอาโถงทางเดินหาย ห้องครัวไม่มี
วันนี้ไปยัง
บอนนี่บอนนี่ไปแล้วบอนนี่ไปแล้ว
วันนี้ไปยัง อยู่ไหนตอนนี้วันนี้
บอนนี่ตอนนี้อยู่ stage บอนนี่ไปอีกแล้ว
โอ้ กล้องดับต่อหน้าต่อตา เย้
เย่
เทสหน่อยดิ
อู้
ทำไม่ได้อ๋อมันเป็นล็อกเกอร์เดียวโอ้โหพิกา
แล้ว เดินเลยเหรอ
มันเดินได้แบบโปรฟี่มากเลยอะ
ไปกลับประตูไม่เปิดแล้วแหละ
$1เพื่อ5 คิว ธนบัตร5
เราไปกันเถอะ
ถ้าใครเปิดประตูให้วะไปไหมครับ
สักหน่อยก็คงไม่เสียหายหรอกมั้ง
แล้วก็รอแรงเองครับ
เอ๊ะเอ๊ะวันที่สองวันที่สอง
สวัสดีครับ หน้าคุณหายไปไหนเนี่ย
ช็อป
แป๊บหนึ่งนะ มันขายของดูขายของแล้ว
อืม
ตอนนี้มันเงินเท่าไหร่ไม่รู้มี 12
ตอนนี้มีเงิน12 ห้องครัว
นาฬิกาเราต้องดูว่าไหนนาฬิกาต้องซื้อมาว่าเราเป็นนาฬิกา
เปิดไม่ได้อยู่ดีห้องครัว ห้องน้ำ เช็ค
ต่อมารอไหม
มิวแม่ง
โอ้วันนี้เดินต่อหน้าต่อตา
อะเดินเลยอยู่ มันอยู่โถงทางเดิน
วันนี้มาเร็วมาก ดูของท่านเดิน เราคอย save พลังงานแล้ว แล้วก็คอยดูชิกะแล้ว
โอเค ชิกะ
คอยดูเวทีเดี๋ยวกูดูบอนนี่เอง เรามี <laughs> เรารู้วิธีประหยัดพลังงานแล้ว
<laughs>
ปุ๊
วัด
วันนี้ไปไหน
บอนนี่อยู่หน้าประตูมึงอะ
ขอบคุณที่บอก
แล้วก็ไปแล้ว
ไม่ได้ไปอยู่หน้าหน้าต่างก็ว่าละ
เอ้ย ฟ็อกซี่เหรอ จิกะเดินชิกะเดิน
ฟ็อกซี่น่าจะ ฟ็อกซี่น่าจะไม่มานะคืนเนี้ย อ๋อ
ชิกะเดิน
ไม่ได้คอยดูสุดทางเดินตรงชิกาเลยอะ
เมื่อกี้มันรู้สึกว่าเหมือนกล้องมันขาวตรงฟ็อกซี่ว่ะ
วันนี้กลับไปตรงเวทีแล้ว แล้วก็คอยดูส่งทางเดิน A4 แล้ว
กล้องดับ A4 ดับดับ
ไม่ดับนะ ส่งทางเดิน A4 อะ
ไม่ หมายถึงในจอหัวกล้องมันดับ หายไปไหนวะ อ๋อห้องน้ำนี่หว่า
วันนี้อ่ะ
วันนี้ยังไม่รู้อะ
วันนี้ยังไม่มาตรงทางเดิน วันนี้อยู่ห้อง ห้าแคมห้าแคมห้า
ชิกากูหาย เดี๋ยว
อย่าลืม
เพิ่มเสียง
เรื่องพลังงาน
ชิกาไม่อยู่ ชิกาหายไปเลยอ่ะ อ๋อบอนนี่อยู่ห้อง Parts and Service
ใช่อะพาสวิตบอกว่าแคมมา ชิตานะอยู่ในห้องครัวเปล่า
ห้องครัวมันไม่มีเสียงอ่ะ แป๊บนึงนะไม่ใช่มันอยู่หน้าประตูกูแล้ว โอเคไม่อยู่
กูเช็คดูแล้วไม่มี ชิกะหายไปไหน เอ้ยเดี๋ยวชิกะทำออกจากห้องครัวได้วะ
Chicken กูหายไปไหนวะ ไก่กูหายไปไหนวะ บอนนี่หาย
ไม่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ
What บอนนี่หาย หายคู่
บอนนี่อยู่แคมสาม
ชิกะมันต้องมีเสียงดิ
แล้วกล้าคอยดูบอนนี่เลยนะ
โอเค
อยู่แคมสามแล้วเนี่ย
ประหยัดพลังงานหกเหลือ66แล้ว บอนนี่หาย
เดี๋ยวดู
บอนนี่อยู่หน้าประตู
บอนนี่อยู่ไหน อยู่ไหน
หน้าประตู
โอเค ไม่ต้องดูกล้องเดี๋ยวดูเองบอนนี่แล้วก็คอยดูหาชิกะแล้ว
ไฟเดชิกะ ไก่กูหายไปไหนวะ
บอนนี่กลับยัง
บอนนี่บอนนี่อยู่หน้า นั่นแหละ
ชิกะหายไปไหนเนี่ย
ไก่กูหายไปไหน
ตกวอยเหรอชิกะตกวอยเหรอตกหนักเหรอ
บอนนี่กลับไป stage เอ้ยหรือว่าชิกะไม่อาจจะอยู่ backstage ก็ได้นะเพราะ ไม่มีว่ะ
บอนนี่ไปละ บอนนี่ไหน
ชิกะกูตกวอยไปแล้วเหรอ
ได้ยินเสียงแปลกๆอยู่อะไรนะ
เสียงแปลกๆที่ cam 18อะ
บอนนี่อยู่ไหนอะ
บอนนี่อยู่ cam 3
คำสามคอยดูบอนนี่ไม่เห็นบอนนี่นะ
ไปแล้วดิถ้างั้นอ่ะ อ๋อเห็นละเห็นบอนนี่อยู่แคม 18
ชิกามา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  อ๋อไม่ชิกาอยู่ cam 4เอ hallway ไฟไม่ต้องเปิดไฟไม่ต้องเปิด
ชิคบอนนี่อยู่1B ไปแล้วมันมาแล้ว
ใครมา
ชิกะ ประหยัดประหยัดไว้ประหยัดไว้ประหยัดไว้ มาเลย บอนนี่หาย บอนนี่อยู่โถงทางเดิน
วันนี้อยู่ hallway กูคอยดูบอนนี่อะไรตั้งแต่ดูชิกะ
ชิกะยังไม่ไป ชิกะไปแล้ว เชีย
วันนี้หายไปไหนอะ
ปิดไว้ก่อนเนี่ย
วันนี้อยู่ไหน
บอนนี่อยู่แคม3
โอเคสวย สีเอ็มกับพลังงานสะอาด
<laughs> เราตัวเปลืองพลังงานมากเลยนะ
ชิกะหาย ไปดูบอนนี่อะไรก่อน แล้วคอยดูบอนนี่อะไร
โอเค หาชิกะ ต้องเช็คห้องครัวด้วยว่ามันมีเสียงไหมบอนนี่
ชิกะอยู่แคมป์8
ทำกล้องบอนนี่ตบกล้องแล้วไปไหนต่อไปโถงทางเดิน ชิกะกูหายไปไหนวะ
ตี 5แล้วตี 5แล้ว ชิกะอยู่แคมป์ไหน
กำลังหาอยู่ ไม่ใช่ไม่อยู่หน้าประตูแล้ว ไม่มี ชิกะอยู่ห้องน้ำ
มันได้กลับ เจ็ด มันได้กลับละ
ชิกะอยู่ห้องน้ำ
เหลือ27กับ
หายแล้ว
ตี 5
ชิกะหาย
ก็ไปอยู่ตรงนี้ได้อยู่ มันต้องผ่านนี่แล้ว เดี๋ยวดูกล้องเนี่ย ชิกะอยู่ห้องครัว
ห้องครัวโอเค เช็คฟ็อกซี่เพราะมีเสียง
ฟ็อกซี่ไม่มาแค่มีเสียง
24%
เดี๋ยวปกติฟ็อกซี่มันเปิดแง้มแบบนั้นเปล่าวะ
เดี๋ยวนะ
23 23%ตี 5 อ่านแล้ว
ในสอง
พอเลย ไฟในหนึ่งพอเลย ตอนนี้ชิกะ
ดูมึงเดิน
รู้
จบมาโอเค
ว้าว
ฮะ
5,000เลยวะ
rare item ไง
ไม่อ๋อก็ได้เป็นแบบตั๋ว5,000ไงตั๋วไง
อ๋อ
การเล่นเกมนั่นแหละใช่ใช่
อ๋อโอเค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 
เดี๋ยวเพิ่งไปแล้วสำรวจ ปิงบอนนี่ ชิกะร้อยตัวอะไรไม่รู้ห้าง
พับเพจ 500
อู้ พับเป็ด500
บันนี่
บอนนี่20
20
ฟ็อกซี่20
อ๋อกูดีเป็นฟ็อกซี่เฉย แถมท้ายคลิปนะกัน
ไม่เคยูเบื่อเสียงฉันเลย
ด แคมป์หน้าหน่อยบอนนี่ไหมอ่ะ
แคม 5ชิกะมา
ใช่ไหม
โอ้ชิกะชิกะกูเป็นชิกะ เฟรดดี้มาเฟรดดี้กำลังมา
เฟรดดี้กำลังมา มาสองทางเว้ย
ชิกะน่าจะมาก่อน
จริง เตรียมครับ music box อย่าลืมนะ
กำลังโฟกัสอยู่ครับ
โฟกัส
ฉันถูกเชิญมาปาร์ตี้ไหม
เฟรดดี้มาเฟรดดี้มา
วันนี้กำลังที่นะ วันนี้โอเคชิกะก็มา
โอเคชิกะมาคู่เลย
โอ้เรามาลองเล่นซ่อนแอบดูไหมอะฮะ
รอชิกะไป กลับไปละ
ไปละ
บอนนี่อ่ะ
บอนนี่อันนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหน บอนนี่หายเว้ย ไม่หายหรอกความจริง
เคลียร์เวที
บอนนี่อยู่แคม 3
เมื่อดาราของเราได้มาอยู่นี่
โอ้ ไหนวะคำสาป อ๋อนี่ คอยดูเฟรดดี้ได้การดูบอนนี่กับชิกะอะไร
เชื่อไหมถ้ากูดูแค่ cam 5กับ cam 6ก็พอแล้วเนี่ย
แม่คำห้าคำหกก็พอแล้ว
แล้วก็ตรงกลาง
ตรงกลางตัวเอง
โอเค
โอ้ตี 5แล้วนี่ อู้ไปได้สองยากมากเลยใครมาวะ
ตึงตึงตึง
ไม่รู้ว่าใครมามันตอนเช้าแล้ว
เช้าแล้วอะ
บอนนี่อะ
ไปไหนไปไหน
บอนนี่ บอนนี่ <laughs> เดินกลับมา
เป็นเสียงเดินนะเป็นเสียง
ตาเขียวอะ จะกล้ารู้เลยไหมไม่อยากเล่นภาคสองเลยว่ะ
ไม่อยากเล่นภาคสองมันน่ากลัว
มันมีอะไรทำเยอะเกิน
ก็บอกแล้วไอ้ภาคสองมันยกระดับมาจากภาคหนึ่งไง